ไลค์หน่อยครับหนึ่งสองสาม เอาวิดีโอ สามอีกทีครับ กดไลค์ทีนึงฮะหนึ่งสองสามหนึ่ง สองสาม โอเค เดี๋ยวครับที่หนึ่ง กดไลค์เอ้ยกดไลค์กดไลค์ หนึ่งสองสามอินฮาร์ก็ได้ครับ สามมองกล้องตรงกลางนะครับ ขอท่านกดไลค์ได้ไหมครับ หนึ่งสองสาม
โครงการนี้จัดขึ้นโดยความร่วมมือของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา มหา
来，让我们一起观看今天的暖场视频。
เชิญรับชม VTR ได้เลยค่ะ
2025年清迈大学数字教育与跨境电商周厂校融合周正式开始。
และโครงการของเราก็ได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
当前，泰国跨境电商行业正面临巨大的人才缺口，我们需要8支职教院校的师生们，欢迎大家。
และรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้พบกับนักศึกษาระดับปริญญา
คุณชื่นจิต อกตัน นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการสำนักบันขงจื่อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จะมีวาระครบรอบ 20 ปีแห่งการก่อตั้ง บนพื้นฐานความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยระยะที่ 13 มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้กำหนดยุทธศาสตร์การศึก
เราจึง ในการนี้นะคะเราอยากจะจับมือร่วมกันแล้วก็รุ่นใหม่อาชีวะ IT อาชีวะ AI นะคะ เพื่อจะเป็นการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ของไทยแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของนักเรียนเองนะคะ ต่อยอดให้กับเด็กนักเรียนของไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
李秀英博士上台致辞。
ขอบคุณคุณชื่นจิตค่ะ และขอขอบคุณสสที่ให้การสนับ
ครับ ผมขอแบบเฮอย่างนี้ได้ไหมครับผมนับหนึ่งสองสาม